ก้าน
มันคืออะไรครับเกม
ลูกปืนแฝงก้านครับแตกเนี่ย
ฝากฝากฝากอะไรถึงแต้มวันมังคลยาบุญนาให้ผมหน่อย
ไม่จริงๆอ่ะเขาทำมาดีนะแต่ว่าคนเอามาเกี่ยผสมบางไป
เฮ้ย
เอาไป
ผสมนักแกแล้ว
บางไป
วันนี้นี่
อย่างบาง
เอาตัวลูกบางไป
ออโต้ลูปพี่ผมใส่ออโต้ลูป
เอาหนังใกล้
ของอะไรยัง
เกือบซาวโมโตแล็กตัวไอ้กูใส่เข้าไป
ซาวอ่ะ
อากาศมันร้อน
เออ
อากาศมันร้อนเลยเหรอ
ใส่เสาสองเก้าห้าเอาหน่อยควัน
กี่รอบตะกี้กูโจขี่กี่รอบมีเกินสิบรอบ
โอ้แม่นแม่นแม่น
ผมผมมีสิบห้ารอบ
อ๋อ แล้วลอกลอกตัวยังไงเรียบร้อยไหมเลย
อ่า ผมมีผมมีสิบห้ารอบ
อ่าอยู่ที่อยู่ที่คนขี่ตึงไปหน่อย
<laughs> วันนี้ตึงไว้หน่อยเรียบร้อยเลย
ต้อมคุณต้อมคุณตึงไปหน่อย
เฮ้ยแต่ขี่ม่วน
น้ำน้ำมันทำมาดีแล้วแต่คนตึงไปหน่อย
<laughs> เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็
สงสัยไปแวะบ้านนั้นหมุยแล้วแต่พอสั่ง
<laughs> เก่งวันนี้อันโนวาเดต วันนี้โนวาเดตขี่ดีขี่ม่วน ช่วงล่างผ่าน นะครับผมแรงยังเหลือ แต่ว่าด้วยที่ว่าลูกสูบน่าจะละลาย นะครับเนาะ จุดจบรถแรงเออเฮ้ย เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคนเดี๋ยวรอคนทำมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะรายงาน
อ่าเดี๋ยวพอมันเด็ดมา
แต่วันต้องมากะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องโยนรถเอาไว้ที่แต่วันมงคลนะ <laughs> อ่าเว้ยรถอะไรอย่างกับปอมือป่ะอ่า
รถมันเฮงน้ำหรอ
เออก็จะมาขี่ม่วนว่ะ ขี่ม่วนขี่ม่วน
เราว่าไปลองเอาขี่แล้วกันเออเร็วไปก่อน
แล้วออกเขาต้องว่าเหรอรถไอ้ตอมจีนขนาดเขาบอก
เอาเอาหลังยกขึ้นหน่อย เพราะว่าต้อมน้ำหนักต้อมหน้าดับ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เมื่อจอดเนี่ยทรงมาได้
แล้วครับปุ่นจอดปุ่น เนี่ยครับซูเปอร์โนวาเดต เนี่ยครับวันนี้คาสนามเลยวันนี้ ไอ้แก้ม ยิงบอกเราทิ้งก็ก่อยหน่อย บังลมนะบ้ามันจะเราสู้ได้ยังไงฮะ คอมาหักตาเหีย
โอ้บางรูปเนี่ยกับกี่โหดน้อยโหดได้
เออ มึงดามคอมันยังน่ะ
ตามแล้วตามแล้ว
ดามแล้วมั้งไม่ครับโจเจ็ดสอง <laughs> มาแล้วครับ โอ้โห ว้ามามีละมามีละ
ไอ้อย่างของมันน่ะฮะ
ไอ้แก้ม ล้อหน้ามันพับ ล้อหน้ามันพับหาน้องมาเคลียร์ล้อหน้ามันพับอ่ะ มาละมาละมามามาถามมาถาม บอกจอดบอกจอดบอกจอดมาถามมาก่อนเป็นไง เอาละใส่หัวละ เออคอมันเบี้ยวบนล้อ อ่าแก้ก่อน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  แก้ก่อน ไปเกมครับ อ่าว่าน่ะ แล้วก็ขี่ห้าไปห้าบอดโหแล้วน่าพ่อบอกกัว
เมื่อกี้มันคือหน้าพูดว่ามันบอกอ่ะ
อ่าแม่นหาละ
ก็บอกก็คือเอาไปพึ่งเฮงอย่างเอามันจะรถสูตรเหรอ
เออสุดยอดป่ะ
คุณนายเอานู่นกี่เลย
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
อยากโดดอ่ะไปเขาโดดเลย
อยากโดด <laughs> อยากโดดเดี๋ยวบอกเจ๊บอกเดี๋ยวจัดให้ เอาไป เอาเซ็ตก่อน นี่นะครับ เราจะเดินทางไปสนาม มินิโมโตแม่วาง ซึ่งวันนี้นะครับนัดไว้กับ ครูโจเจ็ดสองนะครับทีมงาน ที เค ดี Enduro Thailand ซึ่งตอนเนี้ย ชุดครูโจ ผ่านไปแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ ผมต้อมกระชายดำกับเรดิอูดนะครับกำลังทำ นี่ครับมีทีมงานนะครับจออยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งทีมงาน โอ้โหเจ็ดสองครับ ทีมงานเจ็ดสอง
โอ้ยแวะร้านเหล้า
โอ้โหเอาแล้วครับทีมงานเจ็ดสองเดี๋ยวเราไปดูก่อน เอาแล้วครับอะไรน่ะอะไรเนี่ยโอ้น้ำแดงอะไร
น้ำแดง
โอ้โหเราเจอแล้วครับครูโจเจ็ดสองนั่นเจอแล้วไปเดี๋ยวลงไปหาหน่อย สวัสดีครับทีมงานใหญ่โจเจ็ดสอง
อ่ะพอดีเลยเดี๋ยวตามเข้าไปเลย
ได้เลยตามเข้าไปพร้อม
โอเคโอเคพร้อมเจอกันครับผม
พร้อมโอเคครับไปเจอกันข้างในครับผมเราเจอแล้วครับโจเจ็ดสองไปครับ ที เค ดี Enduro Thailand นะครับสังเกตดูซ้ายมือ ตามนี้นะครับตรงซ้ายมือของท่านจะมีศาลาอยู่เลยครับโรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์ เนี่ยครับเข้าตรงนี้นะครับ โรงเรียนบ้านใหม่สวรรค์
เมืองใหม่ใหม่เมืองสอง
อ่าครับแล้วก็ตรงเข้าไป สนามอยู่นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาปุ๊บเจอสนามเลยนี่นะครับอยู่ตรงนี้ นี่นะครับค่าบำรุงสนาม ห้าสิบบาท เดินทางลงมาถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสนามมินิแม่วางสวัสดีครับผมสวัสดีช่างยาว สวัสดีทีมงานครับ สวัสดีทีมงาน ที เค ดี Enduro Thailand ทุกทุกท่าน มาแล้ว นะครับ Ready U นะครับมาแล้วแล้วก็ เราอยู่กับครูโจเจ็ดสอง นี่ครับครูโจเจ็ดสอง ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวรอเก่งช่วงล่างนะครับเดี๋ยวรอเก่งช่วงล่างมานะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่
เก่งเก่งมาแล้วเก่งมาแล้วเก่งข้างในเก่งข้างใน
เอามาแล้วเหรอ อ๋อเก่งช่วงล่างอยู่ด้านในโอเค
อ่าสิบปีสิบปีนี่สิบปี
สุปีอดุลพิสิทธิ์ครับก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะเอารถลงก่อนนะครับครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำการบำรุงค่าบริการสถานที่ก่อนมาครับผมวันนี้ผมสองคัน อ่ะสองคันร้อยพอครับ อ่าครับก็สรุปค่าบริการคันละห้าสิบบาทเนาะ ครับห้าสิบบาทครับผมบะแป้ครับมีสถานที่ขึ้นขี่ตัวเอง ได้แล้ว เดี๋ยวจะเอารถไปจอดตรงไหนครับ ไปซ่อนจอดกับเจ้าหมู คิดว่าเดี๋ยวจะมากันเยอะอยู่ สำหรับวันนี้นะครับ ต้อม กระชายดำนะครับ ก็อยู่กับ เค ร้อย เปอร์เซ็นต์ Suspension เดี๋ยวจะพามาดูว่าวันเนี้ยจะทำการเซ็ตโช้คนะครับสำหรับ เค เอส อาร์ หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งเป็นรถของ บี เอส เอส พี เชียงใหม่ตามมาครับ
เดี๋ยวก่อนยังสติก่อน
โอเคแป๊บหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวโช้คเนี่ยมาแล้วนะครับ โช้ค เค ร้อยเนี่ยทำมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับสดๆเลย ก็ขอกล้องมาหน่อยบอกขอกล้องหน่อย
เดี๋ยวสตาร์ทสติก่อนบอก